อดนะครับ การฟัง การทำงานของปอดนะฮะโดยใช้หูฟัง
โอเคค่ะ
นะตำแหน่งที่เราจะตรวจนี่
เดี๋ยวผมเขียน ไม่โดนหรอกตรงไหนอาจารย์ปอดตรงไหน
เดี๋ยว
จะได้ชี้จุดได้
นะฮะดูการตรวจนะดูการตรวจนะเราจะแบ่งตำแหน่งนะด้านนี้ด้านขวาอันนี้ซ้าย
ปอดบนเหรอ
นะครับ เราจะ ตั้งแต่นี้เลยนะตรงส่วนนี้เป็นยอดปอด เป็นปอดด้านบนนะฮะ
ยอดปอด
นี่ยอดปอดเลยเพราะมันจะโค้งขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนเขาเรียก anterior ด้านหน้า
ก็จะแหลมก็จะแหลมอย่างนี้
ประมาณตรงนี้นะอยู่ใต้ซี่โครงของเรา
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นกลางๆปอดข้างขวาเนี่ยจะมี3ภู
อืม
นะแต่ปอดข้างซ้ายจะมี2ภู
พูดยังไงอาจารย์เป็นอย่างนี้
ภูมันจะแบ่งเป็นชั้นๆเป็นอย่างนี้นะโค้งแล้วมันเป็นภูเหมือน 2 ก้อนเหมือน2ก้อนมาติดกันอย่างเงี้ย3 ก้อน
หมายถึงว่านี่นี่นี่เหรอ ไปด้านหลังด้วยใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
แต่ทีนี้มันก็กินแอเรียไปทางด้านหลังด้วย
อ๋อ
นะเหมือนกับวางแต่นี้ไอ้ซี่โครง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็หมายความว่ามีถุงลมอยู่3ถุงอยู่ข้างขวา
สามารถ ใช่ 3 กลุ่มใหญ่
ห้อยอยู่ตรงนี้
3 ถุงเลย
ๆครับ
เหมือนภูทุเรียนไหมที่มันถอกเลย
เออ
เหมือนกลีบทุเรียนที่เรานั่นแหละอย่างนั้นนะ
อ่า
ครับ
แล้วมันก็จะมีภูแต่ข้างในมันปกติแล้วมันก็จะมีถุงลมเล็กๆอยู่เป็นล้านๆเลยเขาบอกปอดเราเนี่ยมาแผ่ออกมานะเป็นมีเนื้อที่เท่ากับสนามฟุตบอลใหญ่
อืม
อือหือ
แผ่ออกมานะ
ๆครับ
โอ้โห
เนื้อที่มันเยอะมากเลยมันมีถุงลมทำให้มันมีประสิทธิภาพในการเก็บ
แลกเปลี่ยนออกซิเจน
แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้เยอะมาก
อ๋อ
เท่ากับสนามฟุตบอลใหญ่ๆเลย
อืมอืม
นะครับเพราะมันจึงมีความสำคัญมากทีนี้การฟังของเราเนี่ยจริงๆตามหลักจะต้องเรียนทฤษฎีนั้นก่อน
ครับ
นี่ จุดที่เราฟังนะครับเราก็ต้องเช็คก่อน
ครับ
นะการใส่หูเสียงดัง ใช้ตรงนี้ นะครับวิธีการเวลาอันนี้วางตรงนี้
ยอดปอดยอดปอด
ยอดปอดก่อนนะครับวางขวาหายใจลึกๆครับให้คนไข้หายใจลึก
อ๋อยอดปอดอยู่ตรงโน้น
เดี๋ยวนะครับ
เราจะได้ยินเสียง
อั้นเปล่าครับ
หายใจออกช้าๆไม่
อั้น ออกหมดแล้วครับเอาใหม่ครับเอาใหม่
พูดไม่ได้ถ้าพูดแล้วมันจะเสียงเข้านี่
อ๋อ
นะ
เฉยๆนะ
หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออก เราต้องเปรียบเทียบลักษณะการปอดที่ปกติจะเหมือนเสียงลมวูดแล้วก็ปล่อยก็อืดออกไปจะไม่มีเสียงวีดเสียงตีบเสียงครึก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 เหมือน
อ๋อแปลว่ามันไม่สะดวก
วิ
ถ้ามีเสียงแบบเหมือนเขา
อืม
วิ
เรียกกรอบเสียงแคบ
สะดุดสะดุด
สะดุดหรือเสียงแบบวีดอย่างเงี้ยผิดปกติแสดงว่าหลอดลมมันตีบ
แปลว่ามีช่องแคบ
หลับเลยแล้วเป็นหอบหืดอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ ใช่ถ้าหอบหืดจะเสียงวีดวีดวีดเลยนะแต่ถ้าเราก็ต้องฟังคนปอดปกติก่อน
อ่ะยอดปอด
หรืออีกอย่างหนึ่งบางทีมันมีเสียงเสมหะเขาเรียก crepitation มีเสียงเหมือน ไอเราไปเหยียบโดนใบไม้แห้งๆอ่ะกรึกกรึกกรึกเขาเรียก crepitation
อ่า
อืม
นะเหมือนมันกรอบแกรบแกรบแกรบก็มี
มีหมายถึงมีน้ำอยู่ในปอดนะ
อันนั้นมีเสมหะ
เสมหะ เสมหะ
หรือมีนะมันปอดหรือบางคนเสียงอาจจะดังมากกว่าคนปกติหรือบางคนเสียงตื้อๆแน่นๆมันก็ถ้าเรียนลึกๆมันจะต้องไปแปลความหมาย
อืม ครับ
ว่าเราฟังแล้วเป็นโรคอะไรแต่ระดับเบื้องต้นเราดูก่อนว่าเช่นเสียงเสมหะเสียงปอดเสียงวีดอะไรก่อนนะครับ
ครับ
วิธีการฟังเราก็ฟังจากด้านหน้านี้ก่อนหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกหายใจเข้าออกตามบาดาลเลยลึกๆนะพอเราได้หนึ่งครั้งเราก็เทียบดูแล้วมาเทียบดูข้างนี้ ใจลึกๆ โอเคตอนเข้ามีเสียงอะไรตอนออกเสียงอะไรให้สังเกต เข้านะตำแหน่งต่อมาก็คือด้านนี้ใต้
ใส่ไหปลาร้า
นะ ไหปลาร้านะหายใจเข้าลึก
ยอดปอดจะอยู่ตรงไหปลาร้าเหรอ
ๆยอดปอดอยู่บนตรงนี้เลยครับ
บน
บนไหปลาร้า
บนไหปลาร้า
ไหปลาร้าเลยร่องไหปลาร้า
เอาใหม่ไหม
อืม
หายใจลึก แล้วเทียบกันครับซ้ายกับขวาขวากับซ้ายต้องเทียบให้ตรงกัน
ครับ
เพื่อจะดูเปรียบเทียบหายใจลึกๆโอเคกดเสียงลงแล้วเราก็ต่ำลงมาจุด เรียงลงมา ครับแล้วก็สลับไปซ้ายเรียงลงมา
อืม
โอเคความดังต้องสังเกต ต่ำลงมา
นี่คือผู้ชายใช่ไหม
ลึก
ผู้หญิงต้องฟัง
ถ้าเราสงสัย
ผู้หญิงนะ
เมื่อกี้อาจารย์สงสัยข้างนี้เบากว่า
อืม
ข้างนี้กลับดังกว่าเราก็มาซ้ำ
อืม
หายใจลึกๆ เอาใหม่ เอาใหม่ อีก นะแล้วเราก็ใต้ข้างๆนะครับ
ชายโครงครับ
ใช่
ชายโครง
อันนี้ส่วนล่าง ตรงชายโครงนะ ดูตำแหน่ง โอ้ยข้างนี้ อย่างลึกๆลึก ลึก ลึก โอเค อันนี้ด้านหน้าก็ประมาณ1 2สลับคู่นี้
หนึ่งสองสามสี่
คู่ไล่ลงมา
ถ้าผู้หญิงเขามีหน้าอกเขาทำไง
ก็นอกจากก็ฟังจากภายนอก
ก็คือเหนือ หน้าอกเขานี่ใช่ไหม
เราก็ไม่ฟังจากภายนอก
อย่างตรงนี้ใช่ไหม
ได้ก็เหนือตรงนี้
ขยับนี้ได้ใช่ไหมเท่ากับหนึ่งสอง
ได้ เนี่ยไล่ลงมาแนวนี้นะตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่นี่นะอาจารย์
ครับแล้วก็คู่นี้
แล้วก็ห้าจุดนี้
พอแล้ว แล้วก็คร่าวๆเราก็จะได้ปอด
ห้าจุด
หนึ่งสอง
ด้านบน ด้านกลางด้านล่าง
สาม
สี่
หันหลัง
สี่ไหนอ่ะ
เหนือหน้าอกเขาแหละ
เนี่ยนะอาจารย์เนี่ย
อ่า แล้วก็มาห้า
ทีนี้ด้านหลังเหมือนกันนะครับเราก็การตรวจก็ตรวจที่ขั้วปอดซ้ายขวาข้างบน
อืม
แล้วก็ไล่ลงมาคู่เป็นคู่ๆลงมาเลย
ผู้ปอดตรงนี้
นะครับตรงนี้จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นปอดส่วนล่าง
อืม
นะครับส่วนล่างจะกินสูงขึ้นมานี่เลย
นี่
นะแต่ส่วนล่างก็จะมีแบ่งเป็นย่อยๆอีกนะครับจริงๆมันมีย่อยของมันอีกแต่ส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งเป็น3 แต่ข้างซ้ายจะเหลืออยู่2ภูภูบนกับภูล่างเท่านั้น
อืม
ซ้ายจะมี2กับไม่มี2ข้างขวามี3
ซ้ายสองขวาสาม
เพราะ
มีหัวใจอยู่
หัวใจมันดันอยู่
หัวใจด้านนี้อ๋อ
ใช่ ข้างซ้ายก็เลยมี2ภู
ครับ
ข้างขวาก็เลยมี3ภู
มือขวามีสามภู
เพราะมันพื้นที่มันไม่พอมันมีสาม
ใช่ใช่หัวใจมันดันไปมันก็เหลืออยู่ทีนี้การอันนี้ก็เหมือนกันหลักการให้คนไข้หายใจเข้าลึกแล้วก็ปล่อยออก
กั้นไว้
เราก็จะต้องฟังเป็นจังหวะเข้าออก ตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆนะครับยอดปอด ลึกครับ โอเค ลึกๆครับ โอเคอันนี้เราก็ขยับลงมาใช่ไหมตำแหน่ง โอเค มาคู่กัน แล้วก็สลับมา ขยับครับ โอเคชัดมากขึ้น หายใจเข้าลึกๆโอเคขยับลงมา อันนี้เป็น ซี่โครงใกล้สุดท้ายแล้ว ตรงมาแนวซี่โครงนะ ยังมีปอดอยู่ ครับ แล้วก็ข้าง ตรงนี้ชัดโอเค กดให้แนบ ข้างนี้ มาใหม่แต่เพี้ยน ตรงนี้ดังดีตลอดตรงนี้ดังดี
ไปมันหนึ่งนี่นะคู่นี้ไล่ลงมา
คู่นี้ แล้วก็มาคู่นี้
มาคู่นี้
ต่อนี้มาตลอดไล่มา
แล้วก็แนวนั้นเลย
พอประมาณ
นี่แล้วคู่นี้นะฮะ
ครับก็1 2 3 4 5 ประมาณสัก5ชุดนะ
สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็มาข้างนี้เดี๋ยวพอนี้ข้างนี้มันจะเป็นข้างซี่โครงเมื่อกี้อาจารย์ฟังข้างซ้ายแล้ว
ถ้าซี่โครงนี่ก็เหมือนจุดหน้าจุดหลังใช่ไหม
ใช่ หายใจเข้าลึกๆแนบให้สนิท โอเค อันนี้คือรถปอดปกติ
อืม
นะเดี๋ยวดูลักษณะฟังตอนปอดปกติเดี๋ยวพวกเราวันนั้นตอนปีแล้วอาจารย์สอนลูกศิษย์เนี่ยมีบางคนมีปอดมีปัญหา
อืม
จริงๆเขาดูดบุหรี่มากปอดหายไปหน่อย
เดี๋ยว อืม อืม
มาบอกมาพบความแตกตอนที่เราเรียน
แต่ผม แต่ ปอดผมโดนความชื้นแอร์เย็นๆไม่ค่อยได้
อืม
แล้วบางทีจะมีเมื่อก่อนนี้จะเป็นหลายรอบดูดจะ
ที่ว่ากินยานะเนาะ
หมอรักษาก่อน
กินยาใส่ ทีนี้ใครจะมา
ไม่บันทึกปิดก่อน
ปิด